พลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา องค์กรมีพระบรมราชนุปการแก่ประเทศและประชาชนเป็นล้นพ้น สุดที่จะพัฒนาได้ เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงขวัญราชสมบัติประโยชน์ของประเทศ และสัมพันธไมตรีระหว่างกัน ระบบการเก็บภาษีอากร ทั้งภาษีอากรเก่าและใหม่ คือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ในส่วนของการบำรุงรักษาที่แผ่อิทธิพลเข้ามาทำลายความสงบสุขภายในหัวเมือง ในพระราชอาณาเขตด้วยการส่งกองทัพไปปราบปราม ทำให้ข้าศึก ระย่อหยุดยั้งลง ทรงทำลายฝิ่น มาเป็นค่าชดใช้ในกรณีพิพาทดินแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ในรศหนึ่งร้อยสิบสอง อันเป็นวิกฤตการณ์ที่คับขันล่อแหลมอย่างยิ่งในสมัยนั้น พระราชกรณียกิจตลอด
ปุราปาริปุเรนติสาคะ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปาจันโท ปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพมาเตภวัตวันตรายมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เทียกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตปะโรโค วินัสตุ